ติดตาม RAMA Channel สถานีสุขภาพแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ จาก RAMA Channel ครบพร้อมทุกข้อมูลทางการแพทย์
ไบโพลาร์เนี่ยเป็นโรคสองขั้วนะครับขั้วซึมเศร้าก็คือจะเหมือนโรคซึมเศร้าเลยนะครับเศร้าดิ่งไม่อยากทำอะไรเหนื่อยมีความคิดไม่อยากอยู่ไม่มีสมาธิกินไม่ได้นอนไม่หลับฆ่าตัวตาย ไบโพลาร์นี่จริงๆแล้วถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือโรคอารมณ์สองขั้วนะครับซึ่งก็ตรงตัวจากภาษาอังกฤษไบก็2โพลาร์ก็ขั้วนะครับทีนี้คำว่า2ขั้วเนี่ยก็คือมีขั้วที่เรียกว่าขั้วแมเนียกับขั้วที่เรียกว่าขั้วซึมเศร้าครับเพียงแต่ว่าบางคนก็จะเข้าใจผิดว่า2ขั้วเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงภายในชั่วพริบตาดีดนิ้วปุ๊บเปลี่ยนอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ
ค่ะ อ๋อ
จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเรามีขั้วใดขั้วหนึ่งเช่นขั้วซึมเศร้าหรือว่าขั้วแมเนียเนี่ยจะมีระยะเวลาของมันเช่นเศร้าเนี่ยก็จะเศร้าเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือน
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
หรือว่าพอเวลาพลิกเป็นขั้วแมเนียก็จะเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือนมันจะไม่ได้เปลี่ยนปุ๊บปั๊บภายในชั่วพริบตาแบบนั้นนะครับ ไบโพลาร์เนี่ยเป็นโรคสองขั้วนะครับขั้วซึมเศร้าก็คือจะเหมือนโรคซึมเศร้าเลยนะครับเศร้าดิ่งไม่อยากทำอะไรเหนื่อยมีความคิดไม่อยากอยู่ไม่มีสมาธิกินไม่ได้นอนไม่หลับฆ่าตัวตายนะครับเวลาเราพูดถึงไบโพลาร์เนี่ยเราจะ มักจะพูดถึงขั้วแมเนียเพราะว่าซึมเศร้ามาปุ๊บพอพลิกเป็นอีกขั้วหนึ่งคนก็จะรู้จักขั้วแมเนียมากกว่าทีนี้เนี่ยขั้วแมเนียเนี่ยเป็นโรคที่เกิดจากอารมณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีอารมณ์บางอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปขั้วแมเนียก็คืออีกขั้วหนึ่งของฝั่งซึมเศร้ามันจะเกิดความรู้สึกว่าตัวเองอารมณ์ดีผิดปกตินะเขาจะบอกได้ว่าคนนี้อารมณ์ดีผิดปกติไปจากเดิมนะครับหรือหงุดหงิดง่ายมากๆนะครับความคิดก็จะแล่นเร็วอยากทำนู่นอยากทำมานี่ทั้งวันทั้งคืน ตัวอย่างเช่นบางคนเวลาเครียดก็จะซื้อของเยอะสักหน่อยนึงหรือว่าเวลาเครียดแล้วก็ไม่ค่อย อยากจะนอนหรือว่าบางทีก็อยากจะลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่เพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองสั้นๆชั่วคราวนี้ไม่ได้เป็นส่วนเรื่องของการรักษาเนี่ยก็กินยาเป็นหลักไม่ได้มีวิธีอื่น ที่เป็นที่จะต้องรักษาโดยเน้นนะครับว่าจะกินยาแล้วช่วยกดให้อาการมันลง
ค่ะ ก็คือหลักๆแล้วเนี่ยการกินยาก็เหมือนไปปรับสารเคมีในสมองถูกไหมคะคุณหมอให้ทำงานปกติแล้วจริงๆมันใช้ระยะเวลาในการรักษานานไหมคะคุณหมอ
ปรับสารเคมี ครับผม นานไม่ได้กินปุ๊บวันสองวันหายนะครับกว่าจะกินหยุดเนี่ยใช้เวลาหลายสัปดาห์
อืม
แล้วก็ปัญหาสำคัญอย่างหนึ่งในกลุ่มของคนไข้ขั้วแมเนียนี่คือซึมเศร้าคนไข้ส่วนใหญ่รู้ตัวว่าเศร้าแต่ขั้วแมเนียโดยเฉพาะถ้ามันแมเนียมากๆเนี่ยไม่ค่อยรู้ตัวนะครับพอรักษาเสร็จจนคนไข้อาการดีคนไข้หลายคนก็จะบอกว่าจำเหตุการณ์ที่แมเนียไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
คนไข้แมเนียเองโอกาสที่เขาจะบอกเขาเป็นแมเนียแล้วเขามาโรงพยาบาลเองเนี่ยยากเหมือนกันนะครับอาจจะต้องให้ญาติๆได้ช่วยกันดู
อืม
คนไข้ในหลายๆคนเนี่ยบางที
ค่ะ
พูดเก่งขึ้นสักหน่อยนึงไม่ได้มากนักอย่างเงี้ยนะครับ